ข่าวแรกในช่วงนี้ต้องไปฟังการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์วิษณุเครืองามกันหน่อย
อืม ใช่ค่ะเรื่องของการถวายสัตย์ปฏิญาณตนของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ทางฝ่ายค้านเองได้มีการตั้งกระทู้ถามสดถึงสองครั้งด้วยกันแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ติดภารกิจถึงสองครั้งยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปชี้แจงได้เลยเมื่อวานนี้ก็อย่างที่มีการอธิบายความกันอาจารย์วิษณุเครืองามบอกว่ายังไงก็แล้วแต่มั่นใจว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปชี้แจงกระทู้ถามสดด้วยตัวเองนะคะแล้วอาจจะเป็นคนชี้แจง สองถึงสาม ประโยคเบื้องต้นก็ได้แล้วจากนั้นก็มีการมอบหมายให้ผู้อื่นชี้แจงแทนเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้อาจารย์วิษณุเครืองามบอกว่าเคยเกิดขึ้นแล้วในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงกรณีที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรจะให้เลขาธิการสภาทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อชี้แจงเหตุผลที่ไม่มาตอบกระทู้โดยอาจารย์วิษณุกล่าวว่าหากส่งหนังสือถามมาจำเป็นจะต้องชี้แจงแต่ขณะนี้ไม่ทราบว่าหนังสือมาแล้วหรือยังที่ผ่านมาเนี่ยถ้าส่งมาทางรัฐบาลก็ไม่เคยที่จะไม่ตอบนะส่วนที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องตอบด้วยตัวเองนะอยู่ที่ว่าตั้งคำถามถามใครเพราะมาตรา
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไม่ใช่การถามตัวบุคคลเป็นการถามรัฐบาลเพื่อจะให้รัฐบาลตอบหากใครเกี่ยวข้องก็ช่วยตอบได้ค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ตามนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิษณุบอกว่ายังไงก็ต้องไปอยู่ดีเพราะเป็นการถามรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าว่างก็ต้องไปเชื่อว่าจะไปเพียงแต่ว่านายกรัฐมนตรีอาจจะอย่างที่พี่แหม่มบอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะตอบสองสามประโยคแล้วก็ให้คนอื่นตอบเพราะว่าคนที่รู้เนี่ยมีเยอะ
อืม อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะอันนั้นก็เป็นการตอบกระทู้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นก็เป็นการอภิปรายเฉพาะตัวแต่สามารถให้คนอื่นลุกขึ้นชี้แจงได้เช่นกันค่ะในอดีตที่ผ่านมาก็เคยมีบรรยากาศแบบนี้นะคะสมัยเรื่องของสปก
ค่ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง ต่อนายสุเทพเทือกสุบรรณตอนนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่นายนิพนธ์พร้อมพันธ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รู้เรื่องก็เลยต้องตอบด้วยอืม
อ่าใช่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นการอธิบายเป็นการชี้แจงนะคะแล้วกรณีของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนายกรัฐมนตรีหนีสภาอาจารย์วิษณุบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเพราะถ้านายกรัฐมนตรีติดภารกิจก็ไปไม่ได้ในอดีตเนี่ยมีมาตลอดอยู่แล้วแล้วก็ยกตัวอย่างสมัยของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อมีการถามเรื่องโรงแรมโฟร์ซีซั่นก็ให้คนอื่นไปตอบให้เมื่อวานในโลกออนไลน์ก็เลยมีการแซวๆกัน
อืม ค่ะ อ่านะคะ ค่ะ
แหมอาจารย์ ยกตัวอย่างสมัยอื่นก็ได้มั้งดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่อาจารย์วิษณุความจำดีเนาะท่านจำทุกช่วงเหตุการณ์ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะพอถามถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีที่รัฐบาลยังไม่มีมติเกี่ยวกับนโยบายและมาตรการต่างๆที่มีการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองเพราะว่าหวั่นเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณหรือไม่นะคะนายวิษณุก็ชี้แจงว่านโยบายออกมาแล้วตั้งหลายเรื่องทั้งภัยแล้งการรับมือสถานการณ์ฮ่องกงการติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุระเบิดในกรุงเทพมหานครมีการแต่งตั้งโยกย้ายปลัดกระทรวงอธิบดีผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วแล้วเรื่องต่างๆหากว่าเป็นโครงการอะไรเนี่ยก็ต้องสอบถามหน่วยงานต่างๆก่อนซึ่งการประชุมครม.ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ สิงหาคมนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับนโยบายออกมามากเช่นกันเพราะว่าหน่วยงานนั้นเริ่มชี้แจงกลับมาบ้างแล้วค่ะ
ค่ะส่วนทางรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐคุณธนกรวังบุญคงชนะระบุนะคะบอกว่ามั่นใจพลเอกประยุทธ์สามารถชี้แจงได้ตามกลไกระบบรัฐสภาเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วค่ะทางที่ดีเนี่ยพรรคฝ่ายค้านควรจะรอการพิจารณาของกระบวนการตรวจสอบก่อนที่จะยื่นขอเปิดอภิปรายเพราะฝ่ายค้านก็ไม่สามารถตัดสินเรื่องนี้ได้เห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรแทนที่รัฐบาลจะใช้เวลาไปทำงานให้กับประชาชนแต่ต้องมาอยู่กับเกมการเมืองในสภาของฝ่ายค้านเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ยืนยันนะคะว่ามีขั้นตอนแก้ปัญหาและมีฝ่ายกฎหมายดูแลจึงไม่เข้าใจพรรคฝ่ายค้านว่าทำไมถึงพยายามจะเอาเป็นเอาตายกับเรื่องนี้มากเหลือเกินทั้งๆที่สุดท้ายแล้วก็ทราบดีแก่ใจนั่นแหละว่าจะเป็นอย่างไร
อืม อ่านะคะในขณะที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนาะก็กล่าวถึงกรณีที่ฝ่ายค้านขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรณีนายกกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญนะคะโดยนายจุรินทร์ก็ระบุแหละค่ะว่าเป็นสิทธิที่สามารถจะทำได้ตามที่รัฐธรรมนูญเปิดช่องกันเอาไว้นะคะอ่ะลองไปฟังเสียงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับประเด็นนี้หน่อยค่ะ
อันนี้อภิปรายโดยไม่ลงมติ นะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการตรวจสอบปกติในระบบรัฐสภานะครับมันไม่มีเงื่อนกำหนดเวลาว่าจะต้องกี่เดือนกี่ปีถึงจะทำได้ถ้ารัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้ทำได้ก็ก็ทำได้ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรถ้าเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการนะครับ
ค่ะขณะที่ทางด้านของคุณเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่าการยื่นยติอภิปรายทั่วไปในครั้งนี้ค่ะจะเกิดผลดีกับทั้งสองฝ่ายนั่นก็คือฝ่ายค้านจะใช้เวทีที่ประชุมสภาอภิปรายซักถามข้อสงสัยให้จบสิ้นกระบวนความดีกว่าการที่จะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเนื่องจากว่าเป็นการพูดฝ่ายเดียวไม่สามารถหาข้อยุติอะไรได้ส่วนฝ่ายของนายกรัฐมนตรีก็จะได้ตอบคำถามค้างคาใจของฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาและการพูดในที่ประชุมสภาก็ยังมีเอกสิทธิ์คุ้มครองด้วยตรงนี้จะเป็นผลดีกับทุกฝ่ายในการชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดให้กับประชาชนได้รับทราบกันทั่วประเทศค่ะ
และผมก็สนับสนุนที่จะให้มีการ ยื่นอภิปรายเพราะว่าการยื่นอภิปรายครั้งนี้ของพรรคร่วมฝ่ายค้านก็จะเกิดผลดีกับทุกฝ่าย อย่างน้อยฝ่ายค้านก็จะได้พูดเรื่องนี้ในสภาดีกว่าออกไปพูดกับสื่อมวลชน แล้วก็เป็นการพูดฝ่ายเดียว โดยไม่มีคำตอบ ส่วนที่สองผมคิดว่าเป็นโอกาสของนายกรัฐมนตรีที่สามารถที่จะชี้แจง ข้อกังขานะครับของตัวเองที่มีต่อสังคมสังคมก็อยากจะถามว่าท่านนายกเนี่ยอ่านโดยข้อบกพร่องหรือตั้งใจจะอ่านหรือใครสั่งให้อ่านหรือทำไมต้องอ่านอย่างนั้นนายกก็มีโอกาสที่จะชี้แจง
ทางด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยก็ได้กล่าวย้ำกรณีที่เจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอกระทู้อภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรณีนายกรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญรวมถึงการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงในสภาว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่ต้องเรียกร้องแต่เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำเพราะมีการถวายสัตย์ไม่ครบนะคะตามรัฐธรรมนูญอีกทั้งการแถลงนโยบายก็ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเช่นกันซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ทำเพื่ออำนวยให้กลับมาเป็นอำนวยเพื่ออำนวยให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งแต่ว่ากลับไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่ตนเองร่างขึ้นมานะคะ ลองไปฟังเสียงคุณหญิงสุดารัตน์ประเด็นนี้กันค่ะ
เองเขียนเองแต่ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญที่ตัวเองร่างเองเขียนเองแล้วมันไม่ใช่เกิดครั้งแรก จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญใช้มาสองสามปีเนี่ย นายก คนปัจจุบันเนี่ยนายกประยุทธ์เนี่ยจะทำในสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหลายครั้งมากแต่คุณบอกว่าคุณมาทางประชาธิปไตยคุณไม่มีม สี่สิบสี่แล้ว แต่การไม่มีม สี่แปลว่าคุณยังทำผิดรัฐธรรมนูญได้ไม่ใช่ นะคุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ
ชนที่เคารพทุกท่านวันนี้มีการ
ค่ะก็ทางโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดระบุนะคะบอกว่าการยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปของพรรคฝ่ายค้านตรงนี้เนี่ยเป็นการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะคะถ้าเกิดว่าไม่ดำเนินการก็อาจจะถูกมองว่าปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าที่ผ่านมาก็ดูเหมือนพลเอกประยุทธ์กำลังหลบเลี่ยงหนีปัญหาการกระทำสวนทางกับคำพูดบอกว่าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแต่รับผิดชอบได้เพียงแค่การไม่พูดถึงเรื่องถวายสัตย์อีกพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถหนีปัญหาหนีสภาได้ตลอดเพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยควรจะกลับมาแก้ไขปัญหาด้วยตนเองอะค่ะอะไรที่ทำผิดก็อยากจะให้กลับไปดำเนินการให้ถูกต้องอะนะคะอย่าใช้วิธีการในการประวิงเวลาเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดไม่แก้ไขก่อนที่จะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะส่งผลกระทบทั้งต่อประเทศชาติและประชาชนค่ะ